คือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะครับก็
ค่ะ
มันก็จะมีการใช้สารที่เรียกว่า antioxidant enzyme เยอะในการขจัด
ค่ะ
<coughs> พวกแอลกอฮอล์นะครับให้มันลดพิษลงนะครับ คือเราก็หลายชนิดเลย เช่น
กลูตาไทโอน
glutathione peroxidase S เอ่อ superoxide dismutase catalase ครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็คือเหมาะอย่างยิ่งในการเสริมพวกกลุ่มพวก antioxidant enzyme เพื่อช่วยให้การทำงานของตับดีขึ้น เพราะว่า antioxidant enzyme เหล่านี้ครับจริงๆมันอยู่ที่ตับของเรานะครับเอ่อคนที่เอ่ออย่างที่บอกว่าเวลาอายุมากขึ้นมันลดลงทานยาเยอะนะครับดื่มเหล้าเยอะครับก็ลดลง เพราะฉะนั้นก็คือ เหมาะอย่างยิ่งนะครับถ้าจะเสริมพวกกลุ่มพวก antioxidant กลุ่มนี้
ค่ะโหถ้าอย่างนี้ต้องบอกว่ากินเลยค่ะ
นะ
ยิ่งกินยิ่งดีค่ะ ยิ่งบำรุงสุขภาพนะคะ งั้นถามดรบ้างเพื่อคำตอบที่ ดีมากยิ่งขึ้นด้วยว่ากิน Beyond Life Essential ได้ไหมคะ
จะกินแต่ยาพิษหรือจะกินยาพิษ แล้วเติมด้วยยาล้างพิษ
เออ
เออ <laughs> นะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวแอลกอฮอล์มันจะไปทำลายตับถูกไหมฮะแล้วแอลกอฮอล์ก็จะทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายมันเพี้ยนมากๆนะครับแล้วก็เกิดสารอนุมูลอิสระออกมาเยอะมากนะครับทำให้เซลล์ของเราเครียดมากอันนี้ก็จะมีสารต้านเครียดอยู่แล้วนะครับชัดเจนแล้วคนที่กินแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยพวกวิตามินเกลือแร่การดูดซึมก็จะไม่ดี อันนี้ก็มีตัววิตามินเกลือแร่เสริมให้นะครับและที่สำคัญคือคุณหมอได้พูดเรื่องสารสกัดจากเห็ดก็ช่วยดูแลตับด้วยนะครับโดยรวมๆดีต่อสุขภาพของคนที่ดื่มแน่นอนนะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือกิน Beyond Life Essential แล้วกินมากิ Plus ด้วย
อืม
นะเพราะอันนั้นคือสารสกัดที่ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยดูแลเลือดให้สะอาดนะครับดูแลตับให้แข็งแรงนะครับอันนี้หลายๆคนก็พิสูจน์มาแล้วเพิ่มเรื่องของเอนไซม์ เอส โอ ดี ในร่างกายได้ด้วยนะครับ
ค่ะ มาถึงคำถามที่สี่